ในกาลสมัยแห่งพระนารทะพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทั้งหลาย เกิดเป็นดาบส ได้อภิญญาห้า สมาบัติแปด สร้างอาสม อาศัยอยู่ข้างภูเขาหิมพานต์ ได้เนรมิต อาสมให้เป็นที่ประทับแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งภิกษุบริวาร อันมีพระอรหันต์แปดสิบโกติ พระอนาคามีแปดหมื่น สรรเสริญพระคุณของพระศาสดาสิ้นทั้งคืน ฟังธรรมกถาของพระผู้มีพระภาคเจ้า ในวันรุ่งขึ้น ไปอุตรกุรุทวีป นำอาหารมาจากที่นั้น ถวายทานแด่พระพุทธเจ้า พร้อมทั้งบริวารอย่างนี้ เจ็ดวัน บูชาพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยจันแดง อันหาค่ามิได้ ได้รับพุทธพยากรณ์แล้ว ร่าเริงใจ จึงอธิษฐานข้อวัตรยิ่งยวดขึ้น เพื่อเพิ่มพูนบารมีสิบประการให้บริบูรณ์ เมื่อสิ้นอายุก็ได้ไปเกิดในพรหมโลก